สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาทำที่หิ้วถังน้ำนะครับ เป็น อี พี สองนะครับ เราทำมาจาก เหล็กเก่าๆที่เหลือนะมันจะมีเหล็กเก่าๆเหล็กสองหุนแล้วก็มีปลอก เก่าๆอยู่นะครับก่อนอื่นเราก็เอาเหล็กสองหุนนะครับ ยาวประมาณสิบห้าเซนเราจะทำการดัดตรงกลางนะครับจะดัดให้มัน โค้ง มัน โค้งออกเหมือนกับ กีบม้านะครับจากนั้นผมก็จะตัดออกมานี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นผมจะเอาเศษเหล็กที่เหลือนะครับ จะตัดความยาวประมาณสิบห้าเซนนะครับ จะใช้ทั้งหมดสี่ สี่อันนะครับ จากนั้น ผมก็จะเอาทั้งสองมาเชื่อมประกบติดกันนะครับ นะครับเราจะทำเราจะเชื่อมซ้ายขวานะครับ ด้านซ้ายสอง สองอันด้านด้านขวาสองอันนะครับแล้วก็เชื่อมให้มันติดกันนะครับ นะครับก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็จะจะดัดให้มันอ้าวออกนิดหนึ่งเพื่อที่ว่าเราจะใส่ด้ามเข้าไป ส่วนด้ามนั้นผมจะใช้ เหล็กหนึ่งนิ้วนะครับตัดประมาณสิบเซนติเมตร ก็เราตัดออกมาแล้วก็ตรงปลายซ้ายขวานะเราจะทุบให้มันแบนนิดนึง จากนั้นก็เอาไปสวมเข้ากับเหล็กที่เราเชื่อมเมื่อกี้กลายเป็นด้ามนี่ครับเราทำเป็นที่จับแบบนี้จากนั้นก็เราก็เอาไปเชื่อมให้มันติดกัน คืออันนี้เราทำที่หิ้วมาจากทำมาจากเหล็กสองหุ่นนะครับคือมันต้องใช้ เหล็ก ข้างละสองเส้นเพื่อความแข็งแรงนะครับส่วน อี พี แรกนั้นทำมาจากเหล็กสามหุ่นก็เลยทำมาจากเหล็กเส้นเดียว อันนี้เราทำสองเส้นนี้ก็เพื่อเสริมความแข็งแรง จากนั้นเราเชื่อมเสร็จแล้วก็เราเอาเข้าไปขัดไปเจียให้มันเรียบเสมอ ลบคม เพื่อความปลอดภัยนะครับกลัวว่ามันจะบาดมือ จากนั้นก็เอาไปพ่นสีนะครับพ่นสีให้ทั่วเลย ถ้าจะให้ดีก็พ่นสองครั้งเลยพ่นทับสองครั้ง มันจะได้กันน้ำแล้วก็จะได้ใช้กันนานๆ นะครับพ่นเสร็จแล้วก็รอให้มันแห้งสักพักหนึ่งนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับเราลองไปใช้งานกันเลยนะครับก็ง่ายๆเลยครับเกี่ยวแล้วก็ยกแบบนี้เลย มันก็สะดวกในการจับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ